สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้คณะสงฆ์ชาวศรีลังกา ชาวไทยแล้วก็อินเดียนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ส่งกำลังแรงใจนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน ที่วัดป่าภูมิรัตนหิรัญนะครับพระธาตุเจ้าจอมไทย นะครับวัดพระอาจารย์หลวงพ่อพีระ เจ้าคณะตำบลแม่อายนะครับ วัดท่านก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้เดินเท้าเข้ามาเพราะว่ารถไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เพราะว่ามันยังติดโคลนอยู่นะครับ ในช่วงที่มันเป็นร่องน้ำนะครับ ที่น้ำท่วมนะครับ รถไม่สามารถลงมาได้เราก็ต้องเดินเข้ามาก่อน นะครับวันนี้สภาพบรรยากาศ ที่ ท่านกำลังเดินกันเข้ามานะครับ กราบนมัสการถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ครับในวันนี้นะครับคณะสงฆ์ชาวไทยชาวศรีลังกาชาวอินเดียนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วย สถานการณ์น้ำท่วมนะครับหลังจากที่น้ำลดลงไปแล้วเหลือแต่โคลนวันนี้คณะสงฆ์ไทยชาว ศรีลังกาชาวอินเดียนะครับได้มาร่วมแรงร่วมใจกันล้างโคลนนะครับวันนี้ล้างโคลนออกจาก ศาลาออกจากห้องครัวในสถานที่สำคัญของทางวัดนะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่วัดป่าภูมิรัตนหิรัญนะครับพระธาตุจอมไทย นะครับวัดของท่านพระอาจารย์หลวงพ่อพีระนะครับเจ้าคณะตำบลแม่อายนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่โดนอุทกภัยน้ำท่วมวันที่ 10 วันที่ 10 วันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ ถือได้ว่าเสียหายหลายจุดนะครับ นะน้ำท่วมขึ้นมาสูงมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั่วๆไปที่ขนข้าวขนของขึ้นมาทำความสะอาด นะครับมา ชะล้างนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างล่างเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็น้ำมัน ทะลักเข้ามานะครับเอาโคลนมาด้วยนะครับเอาเลนมาด้วยอันนี้คือปัญหาสำคัญนะครับเป็นงานใหญ่เลยสำหรับคณะสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ก็ทำการ ล้างนะครับ ทำการล้าง นะชะล้างโคลน ออกให้หมดนะครับนะฮะท่านผู้ชมครับมาดู นะครับความ หนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับของโคลนที่ขึ้นมากับน้ำนะครับเนี่ยครับดูตรงนี้ครับ นะ ดูตรงนี้นะครับ นะ อันนี้ก็เป็น พระสงฆ์ชาวศรีลังกานะครับที่ได้มาช่วยพระอาจารย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นโคลนนะฮะ ล้างโคลน นะครับกวาดโคลนออกมานะครับนะกว่าจะใช้งานได้ถือว่า งานใหญ่มากครับตรงนี้ ครับงานใหญ่ นะครับ นะตรงนี้เป็นโคลนนะครับท่านก็ตักโคลนตักทรายที่มากับน้ำนะครับ ที่ตักที่มากับน้ำวันนั้นนะครับ นี่ก็ มีทั้งครูบาอาจารย์นะครับพระไทยพระศรีลังกาพระอินเดียนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่วัดป่าภูมิรัตนหิรัญแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่งทรายออกมานะครับส่งโคลนออกมาตักออกมานะเพราะว่ารถแมคโครรถ ไถรถเกรดนี่ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับต้องอาศัยแรง จากพระเจ้าพระสงฆ์นะครับช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะวัดเราก็โดนเหมือนกันครับ นู่นนะฮะ เราไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้อง ชะล้างเป็นกุฏิรองรับ พระเถระรองรับพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับที่เดินทางเข้ามานะครับ นะอันนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับดูระดับน้ำนะครับที่ขึ้นมาวันนั้นนะครับ ในระดับน้ำอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นะประมาณนี้เลยนะ ก็ท่วมคอพอดีนะครับนะในจุดนี้ นะฮะอันนี้ก็เสียหายหนักมากนะครับ อันนี้ก็ กำลังตักทรายเกลี่ยทรายออกนะครับขอโอกาสครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ จะได้ นะฮะทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยเรียกว่างานนี้ ไฮไลท์ที่สำคัญคือโคลนครับนู่นนะฮะ ข้างในนู่นนะครับที่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ท่านพากันตักออกมานะครับถือได้ว่า ต้องอาศัย พละกำลังอาศัยแรง นะครับของคนเรานี่แหละนะของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับโดยพระเจ้าพระสงฆ์พระคุณเจ้าชาวลังกานะครับพระคุณเจ้าชาวอินเดียแล้วก็พระคุณเจ้าชาวไทยนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับมา ล้างตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับเป็นกุฏิรองรับแล้วจุดเมื่อกี้นะครับเป็นโรงครัวนะครับเป็นโรงครัวเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งครับที่โคลนขึ้นมาสูงมาก นะครับ โคลนขึ้นมาสูงมากดีครับอาจารย์
เอาเหรอ
โตไม่อยู่
เอาเหรอครับ ค่อยพูดตั้งนานนะครับ กุฏิหลังนี้ครับเป็นกุฏิ ที่ องค์หลวงปู่แสงญาณวโรเคยมาพัก จำวัดอยู่ชั่วระยะหนึ่งครับที่หลวงปู่ว่าท่านมาตามนิมิตแล้วท่านก็มาได้นิมิตตรงนี้แล้วก็ให้ ดำริให้สร้างกุฏิขึ้นมาตรงนี้ครับ วันนี้ น้ำขึ้นมาท่วมแบบ จนถึงหลังคาจนถึงมิดหลังคา แล้วก็โคลน สูงท่วมเข่านะครับจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับโคลนสูงมาก เป็นส่วนใหญ่เป็นทรายครับที่มาจากแม่น้ำกกตอนที่ น้ำท่วมในวันที่น้ำท่วมครับมาแล้วเห็นสงสารหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนะครับ ไม่รู้ว่า ถ้าทำเองพร้อมกับพระเจ้าประสงค์ในวัดไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ ฝากถึงหลวงพ่อพีระนะครับ เลี้ยงข้าวเราสักมื้อก็พอกลับขอบพระคุณครับผม
ครับจุดนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ต้องเคลียร์นะครับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับมีทั้งทรายมีทั้งโคลน นะครับดูครับ ระดับ น้ำที่ขึ้นนะครับอันนี้เป็นทราย นะ ดู ความเสียหายนะครับ โอ้ปีนี้งานใหญ่ครับหนักมาก นะอันนี้ก็จะเป็นทรายเสียส่วนมาก นะ เนี่ย นะครับ นี่เหรอ เนี่ยครับอันนี้เป็นโคลนนั้นนะครับเป็นลานโคลนโคลนที่มากับน้ำในวันนั้นนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นกุฏิรองรับ นะครับผมพยายามทำตัวให้เบาที่สุดแล้วครับทำตัวให้เบาที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาได้ครับ ตากล้องเรามาได้ไหมครับตากล้อง นะ โอ้ โอ้